สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้นั้นอยู่ในบทที่ ห้า การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองในระดับชั้นม.สอง ครับสำหรับในข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้เรานั้นแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ครับ ลักษณะของการแยกตัวประกอบครับ นั่นก็คือลักษณะที่เป็นอย่างนี้นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราต้องมีการวาดภาพปลาตัวนี้ครับ แล้วเราก็จะทอดให้กรอบๆ โอเคครับ ขออนุญาตหยอกเด็กๆทุกคนเล่นสักครู่นะครับอ่ะเรามาดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งนั้นเขาบอกว่า สิบ เอ็กซ์ บวกด้วยสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการคิดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอ่าสำหรับวิธีคิดข้อนี้นะครับ จะให้เราพิจารณาที่ตัวเลขสิบกับตัวเลขสี่ ทั้งสองตัวเลขนี้ถือว่าเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ เลขคู่ก็คือการที่เรานั้นสามารถที่จะมองให้เลขนี้นะทำการลักษณะของการคูณด้วยสองได้สิบก็มองให้เป็นสองคูณห้า สี่ก็มองให้เป็นสองคูณสอง เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นต่างมีสองเป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยโยกเอาสองตัวนี้ครับออกมาไว้บริเวณด้านนอก เพราะฉะนั้นเมื่อเราโยกสองออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ว่าข้างในวงเล็บของเราก็จะเหลือแค่ ห้า เอ็กซ์ กับเลขสองอีกหนึ่งตัวที่บวกกันอยู่บริเวณตรงนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นสองคูณกับ ห้า เอ็กซ์ บวกสอง นั่นเองทำการลองคูณย้อนกลับนะครับ ทำการคลายกระจูนคูณกระจายเข้าไปตรงนี้สองคูณ ห้า เอ็กซ์ ก็จะได้ สิบ เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ครับเมื่อคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บตัวนี้ข้างหลัง ก็จะกลายเป็นบวกสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ถูกต้องแล้วนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนั้นเขาบอกว่า เจ็ด เอ็กซ์ ลบกับ สิบสี่ เจ็ด กับ สิบสี่ ถ้าเรามองให้ดี สิบสี่ ก็เหมือนกับเรามีเจ็ดคูณอยู่กับเลขสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะมองให้มีเลขเจ็ดเป็นตัวประกอบได้ จะมีวิธีการคิดยังไง ไปดูกันเลยครับ อ่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการคิดของข้อนี้ก็คือ เจ็ด เอ็กซ์ เรามองให้เป็นเจ็ดนั้นคูณอยู่กับ x ครับ และลบสิบสี่ตัวนี้เรามองให้เป็นลบเจ็ดที่คูณอยู่กับเลขสองนั่นเอง วิธีการครับตอนนี้เราจะมองที่เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดตรงนี้นั้นถือว่าเป็นตัวประกอบร่วม เราจะดึงออกมาไว้ที่ด้านหน้าเห็นไหมครับ เมื่อดึงออกมาแล้วข้างในก็จะเหลือแค่ x ที่ลบอยู่กับเลขสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้างในก็จะกลายเป็นวงเล็บ x ลบสองทำการคลายกระจูนคูณกระจายครับเพื่อเช็คคำตอบ เจ็ดคูณ x ก็จะได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ดคูณกับลบสองบริเวณด้านหลังก็จะได้เป็นลบสิบสี่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งแปลว่าคำตอบนี้ถูกต้องนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามนี้เขาบอกว่าให้เป็นลบ เก้า เอ็กซ์ นะครับบวกกับสามตัวนี้นั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ ซึ่งข้อนี้นั้นเราสามารถมองได้เป็นสองลักษณะด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูในลักษณะที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับอ่านะครับสำหรับในลักษณะที่หนึ่งนะครับ เราจะมองให้ เก้า ลบ เก้า เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับเป็นสามซึ่งคูณอยู่กับลบ สาม เอ็กซ์ แล้วเราจะมองให้บริเวณด้านหลังก็คือเลขสามนั้นก็คือสามคูณด้วยหนึ่งพูดง่ายๆก็คือเรากำลังจะมองให้สามนั้นเป็นตัวประกอบนั่นเอง เมื่อทั้งสองที่มีเลขสามครับเราก็เลยดึงออกมาให้อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ใส่วงเล็บตัวที่เหลือนั่นก็คือลบ สาม เอ็กซ์ ที่บวกอยู่กับเลขหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับลองทำการคูณกระจายเข้ามาเช็คครับสามคูณกับลบ สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ เก้า เอ็กซ์ นั่นเองและสามตัวนี้เมื่อเจอกับบวกหนึ่งด้านหลังก็จะกลายเป็นบวกสามซึ่งได้คำตอบที่ตรงกับโจทย์แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องแล้วนั่นเองนะครับจากนั้นครับข้อนี้นั้นอย่างที่คุณครูได้เกริ่นไปในช่วงแรกเราสามารถมองให้ลักษณะของการแยกตัวประกอบนั้นเป็นอีกหนึ่งลักษณะได้เดี๋ยวจะมองแบบไหนเราไปดูกันเลยครับอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คืออะไรครับสิ่งที่เราจะให้พิจารณาก็คือแทนที่เราจะมองให้เป็นสามที่เป็นตัวประกอบ เราลองให้ลบสามเป็นตัวประกอบบ้างหมายความว่าอะไรครับเรามองให้ลบเก้าตัวนี้ครับมองให้เป็นลบสามคูณอยู่กับ สาม เอ็กซ์ และบริเวณเลขสามตัวนี้ครับเรามองให้เป็นลบสามคูณกับลบหนึ่งก็ได้เช่นกันถูกไหมครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเรามีลบสามอยู่ข้างหน้ากับบริเวณพจน์ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้เรามีลบสามที่เหมือนกันจึงเรียกว่าลบสามนั้นเป็นตัวประกอบครับเราก็จะดึงออกมาจากข้างนอกให้มาอยู่บริเวณด้านนอกก็จะกลายเป็นว่าด้านในวงเล็บของเราจะเหลือแค่ตัวนี้ครับก็คือ สาม เอ็กซ์ กับอะไรครับกับลบหนึ่งบริเวณนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะกลายเป็นลบสามซึ่งคูณอยู่กับในวงเล็บ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งนั่นเองลองทำการคูณกระจายย้อนกลับครับลบสามเจอกับ สาม เอ็กซ์ ก็จะได้ลบ เก้า เอ็กซ์ ลบสามเจอกับลบหนึ่งนะครับลบกับจำนวนที่เป็นลบคูณกันก็จะได้ออกมาเป็นบวกสามนั่นเองแสดงว่าคำตอบข้อนี้ถูกต้องแล้วคำตอบก็จะตอบได้สองแบบก็คือแบบที่หนึ่งครับแล้วก็แบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สี่นะครับโจทย์เขาให้มาคือลบแปดแล้วก็ลบ สิบสอง เอ็กซ์ ข้อนี้นั้นเดี๋ยวจะมีวิธีการคิดยังไง ไปดูกันเลยครับอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันดับแรกนั้นข้อนี้นั้นเราจะพิจารณาที่ถ้าเรามองให้ลบแปดนั้นก็คือสี่คูณกับลบสองนะครับแล้วเรามองให้เลขสิบสองข้างหลังตัวนี้นั้นเป็นเลขสี่คูณกับเลขสามแปลว่าเรากำลังจะทำการแยกตัวประกอบที่เป็นสี่นะครับที่เป็นตัวร่วมออกจากวงเล็บนั่นเองฉะนั้นเมื่อเราดึงสี่ออกไปข้างนอกก็จะได้เป็นสี่ออกมาแบบนี้ครับตัวเลขที่อยู่ข้างในวงเล็บที่เหลืออยู่จากการแยกตัวประกอบตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นลบสองครับตรงนี้แล้วก็มีลบอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเลข สาม เอ็กซ์ อยู่ข้างหลังนั่นเอง สิ่งที่เราทำนั้นจะถูกหรือเปล่าอยู่ที่การ เช็คคำตอบของเราครับนั่นก็คือนำสี่คูณลบสองก็จะกลายเป็นลบแปดถ้าเรานำสี่ไปคูณตัวเลขข้างหลังก็คือลบ สาม เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ บริเวณนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ถูกต้องแล้วนั่นเองครับแต่สำหรับวิธีการในการทำโจทย์ข้อนี้นั้นเรามีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถคิดได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือแทนที่เราจะมองให้เป็นสี่นะครับที่เป็นตัวประกอบ แต่ข้อนี้นั้นเราจะพิจารณาว่าลบแปดนั้นจะเกิดจากการที่เรามองเป็นลบสี่คูณกับสองก็ได้นั่นเอง และบริเวณด้านหลังที่เป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ ครับ เรามองให้เป็นลบสี่นั้นคูณกับ สาม เอ็กซ์ ก็ได้เช่นกัน จะทำให้เราสังเกตไหมครับว่าจะมีลบสี่เกิดขึ้น เราก็จะเห็นว่าเลขสี่นั้นเป็นตัวร่วม จึงนำออกมาไว้นอกวงเล็บนะครับ แล้วก็เขียนแค่ครั้งเดียวก็คือบริเวณนี้ จากนั้นครับตัวเลขที่อยู่ด้านในวงเล็บก็คือเลขสองครับ กับตัวเลขด้านหลังก็คือเลข สาม เอ็กซ์ นำมารวมกันตามเครื่องหมายตรงนี้ เราก็จะได้ว่าคำตอบของเราก็คือลบสี่นั้นคูณอยู่กับในวงเล็บสองบวก สาม เอ็กซ์ นั่นเอง วิธีการพิจารณาเราก็คือทำการคลายกระจูนครับ คูณกระจายเข้าไปตรงนี้ ก็จะกลายเป็นลบแปด ลบสี่ครับ เจอกับบวก สาม เอ็กซ์ ที่อยู่ด้านใน ก็จะกลายเป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ ตามที่โจทย์นั้นเขียนมาไว้นั่นเอง แปลว่าสิ่งที่เราหาได้นั้นสามารถตอบได้สองคำตอบแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้ากันนะครับ โจทย์ข้อที่ห้านั้นก็จะเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวแปรของเรานั้น บางข้อก็จะมีทั้งหมดสองตัวแปรด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่จะพิจารณาในหัวข้อที่ห้ากันนะครับ ข้อที่ห้านั้นโจทย์กำหนดให้มาคือ สิบสี่ วาย บวกกับ สิบหก แซด จะมีวิธีการมองยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนี้นั้นเราจะสังเกตเห็นว่า สิบสี่ นั้นก็คือเป็นจำนวนที่เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ ยี่สิบหก ก็เป็นเลขคู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ สิบสี่ วาย นะครับ เราก็จะมองให้เป็นเลขสองคูณอยู่กับ เจ็ด วาย ส่วน ยี่สิบหก แซด นะครับ หรือ ยี่สิบหก แซด เราก็จะมองให้เป็นสองคูณอยู่กับ สิบสาม แซด นั่นเอง จะเห็นว่าเลขสองครับเป็นตัวประกอบร่วมของทั้งสองพจน์ ดึงออกมาไว้ด้านนอก ด้านในของเราด้านในก็จะกลายเป็น เจ็ด วาย บวกกับ สิบสาม แซด ตรงนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ลองทำการคูณย้อนหลังครับ คูณย้อนกลับเข้าไปดู สอง คูณกับ เจ็ด วาย ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สิบสี่ วาย สอง ครับ คูณกระจายเข้ามาด้านในตัวนี้จะกลายเป็น ยี่สิบหก แซด ตามที่โจทย์กำหนด แสดงว่าข้อสอบข้อนี้ถูกต้องแล้วนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่หกครับ ข้อที่หกนั้นโจทย์เขากำหนดให้ x ยกกำลังสองบวกกับ สิบสาม เอ็กซ์ ถูกไหมครับ ข้อนี้นั้นเราจะเห็นว่าด้านหน้ามีตัวแปร x พจน์ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ก็มีตัวแปร x ดังนั้นข้อนี้น่าจะเป็นลักษณะของการแยกตัวประกอบนะครับ แล้วดึงตัวร่วมที่เป็นลักษณะของตัวแปรออกมา เดี๋ยวจะมีวิธีการคิดยังไง เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับวิธีการในข้อนี้นะครับ เราก็จะมองให้ x ยกกำลังสองนั้น หมายความว่าเรากำลังเอา x นั้นคูณอยู่กับ x จำนวนสองตัวนั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นครับ สิบสาม เอ็กซ์ เราก็มองให้เป็น สิบสาม คูณอยู่กับ x นั่นเอง จะเห็นว่าต่างคนต่างมี x ทั้งคู่ใช่ไหมครับ ที่เป็นลักษณะของตัวแปรที่เป็นตัวร่วม ดังนั้นเมื่อเราดึง x ออกคนละตัวครับ เอามาไว้ด้านหน้าตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าคำตอบข้างในของเราก็จะเหลือแค่ x กับเลข สิบสาม ที่รวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้ก็จะกลายเป็น x คูณกับ x บวก สิบสาม นั่นเอง ลองทำการคูณกระจายเพื่อตรวจสอบคำตอบครับว่าถูกต้องหรือไม่ วิธีการก็คือ x คูณ x เราก็จะได้พจน์หน้าก็คือ x ยกกำลังสอง x ครับไปคูณกับตัวข้างหลังหรือพจน์ข้างหลังเราก็จะเรียกตัวนี้และได้คำตอบก็คือ สิบสาม คูณกับ x ซึ่งเป็นคำตอบที่ถั่วต้มแล้วนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่เจ็ดก็จะเป็นสไตล์ประมาณคล้ายๆกับในข้อที่หก นั่นก็คือข้อนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีเราจะพบว่าในพจน์ที่อยู่ด้านหน้ากับพจน์ที่อยู่บริเวณด้านหลังตัวนี้ต่างมีตัวแปร z หรือตัวแปร z ทั้งคู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้อาจจะต้องมีการแยกตัวประกอบโดยแยกตัวแปร z หรือตัว z นั้นออกจากเพื่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะมีวิธีการคิดยังไง ไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการแยกตัวประกอบของสามตัว c ยกกำลังสองลบกับสองตัว c ตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือในการยกกำลังสองของตัว c หรือตัว z นี้นะครับ ก็จะเป็นการมองให้เป็นสามเนี่ยคูณอยู่กับตัว c สองตัวที่คูณกัน นะครับ แล้วก็ลบสองคูณอยู่กับตัว c ก็จะกลายเป็นลบสองคูณ c ตรงนี้ จะเห็นว่า บริเวณพจน์หน้าคือตัวนี้นะครับ แล้วก็พจน์หลังนั้นต่างมีตัวที่เป็นตัวประกอบหรือตัวร่วมเดียวกันนั่นก็คือตัว c ดังนั้นเราเลยจึงเรียนเชิญตัว c ครับ ออกมาไว้บริเวณด้านหน้าเพื่อทำการทอดกฐินผ้าป่า <laughs> แล้วก็ทำให้บริเวณด้านในครับของเราก็จะเหลือแค่ตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่เหลือก็คือ สาม สี่ ลบด้วยตัวเลขข้างหลังก็คือเลขสอง ลบก็มาจากเครื่องหมายในตำแหน่งนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราในการแยกตัวประกอบ ในการแยกตัวประกอบข้อนี้นะครับ นั่นก็คือตัว z คูณอยู่กับในวงเล็บ สาม z ลบสอง นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดนั้นโจทย์กำหนดให้เป็น ห้า วาย ยกกำลังสองครับ ลบกับ ยี่สิบ วาย โจทย์ข้อนี้ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ต่างบริเวณต่างพจน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพจน์หน้าหรือพจน์หลัง ก็มีตัว y เป็นตัวประกอบ และแน่นอนว่าตัวนี้เมื่อมีเลขห้า ตรงนี้ ยี่สิบ ก็น่าจะมองให้เป็น ห้า คูณกับเลข สี่ ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ อาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีคิดในข้อนี้ก็พิจารณาที่ y ยกกำลังสองก่อน ตัว ห้า วาย ยกกำลังสองตัวนี้นะครับ เราก็มองให้ y นั้นเป็นการคูณกันระหว่าง y คูณ y สองตัวแบบนี้นั่นเอง ส่วน ยี่สิบ วาย ตัวนี้ครับ เราก็มองให้เป็น สี่ คูณกับ ห้า วาย บริเวณนี้นั่นเองนะครับ ก็จะพบว่าถ้าเราลองพิจารณาคำตอบข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่าพจน์ข้างหน้ามี ห้า วาย พจน์ข้างหลังก็มี ห้า วาย ที่เป็นตัวร่วมและสามารถที่จะดึงออกไปจากตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยเชื้อเชิญท่านนะครับ ออกมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่เหลืออยู่ก็คือตัว y แล้วก็ลบด้วยตัวเลข สี่ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้า วาย คูณอยู่กับ y ลบสี่ นั่นเอง โอเคนะครับ ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆม.สอง ทุกๆคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคุณครูไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับการเฉลยแบบฝึกหัดนี้ต่อไปใน อี พี ต่อไปนะครับยังไงก็ฝากดูแลและติดตามกันไว้อีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณ และสวัสดีครับ